เสื้อเหลืองแม่ใส่ได้นายกเองกันตั้งใจ เรียนเชิญเลยจ้าได้ด้านในเลยค่ะ โอ้ยน้องเจ้าขนาดรถมาแล้วก็กูจะฝากให้ไปยากค่ะขออนุญาตค่ะ มาจากสองถุง จ้ะ กินเลยยาก ไปเอามอเตอร์ไซค์ไปเปิดบ้านเจ้าน้องแล้วไปเอากุญแจ โอเคไปละพี่ดาไปละ พี่ดาไปไปวันย่าไม่ได้นอนจะมีกิจกรรมประสานงานมาเลยนะคะประสานงานมาซอย20 โล 30 โล
2,600 กว่าปีที่พอ จุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากพวกเจ้าจงเบาเบากันเลย อีกไม่ช้าเทียนคงดับตามคำพีร์ แสงเทียนส่อง 2,600 กว่าปีที่พอ จุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากพวกเจ้ารักษาศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คำพีร์ แสงเทียนส่อง 2,000 ปีคำพีร์เอ่ย เตือนเสนอเตือนมาฟังคำสั่งสอน หัวใจองค์จงตรัสไว้แน่นอน ขอวิงวอนภาวนาว่าพุทโธ พร้อมกันเจ้าค่ะ
อันไหนเอามองไหน พระครูสุวรรณตรงนี้ครับ ครับ นิมนต์อีกครับนิมนต์อีกเทื่อนึงลุกเทื่อนึงครับ แต่ว่าที่ ตอนนี้ รองเจ้าคณะอำเภอ ก็แต่งตั้งเรียบร้อยแล้วนะโยมเนี่ยพระครูสุวรรณวรรัตน์
เนาะ ไปลงข้างในมันติดตีนนะครับลงนี่ ลงซื้อน้ำแพทย์ดีนี่แหละซื้อกับซื้อภูมา ลงซื้อภูมานั่นละ ละเป็นวัดเป็นบ้านเดี๋ยวมาลงซื้อ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เข้าไปไหม นักเรียนนี่ เข้ามาได้แล้ว โอ้ลงแล้วตั้งเข้าไปทางในเพิ่นจังสิแจกสุดขาวสั่นหลวงพ่อปลัดเจือว่า เอาลงซื้อน้ำกัน เอารถไหลรถไหล ไปบ๊ายบายสาธุพระคุณเจ้าสาธุ บ๊ายบายสาธุสาธุ ไหลเจ้าไปเฮ็ดซื้อเจ้าเลยเหรอเนาะ เอาเจ้าได้ท่านยุทธนาศรีตบุตรเดินทางมาถึงแล้ว